แต่ตอนนี้จะเป็นเจ้าคุณพระแล้วค่ะ
แก้วค่ะ เจ้าคุณพระ
ชนแก้วฉลองความเป็นเจ้าคุณพระ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
Rosé Sekt.
อ๋อ ของดีอยู่ ของดีอยู่
เพราะมันคือคริสตัลที่
Und halbtrockener Rosé.
เสี่ยอุตส่าห์ซื้อให้
เสียอะไรคะนี่ยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้
Annabelle aus Reute,
โอเคอยู่เนาะ
เห็นไหม
Tirol, ist
เออ ด
die Bild von uns
ี
กินโรเซ่จากภาษีประชาชน
überwältigt. Die hat Geburtstag heute.
Ehrlich, die Annabelle.
พอเป็นเจ้าคุณพระแล้วเนี่ยค่ะ
Die Annabelle hat
ก็เอาเงินประชาชนเนี่ยแหละ
อ่ะอวยพรอวยพรคนไทยหน่อย
Geburtstag.
Du hast aber
ค่ะ คุณพระ
eingetragen.
สวัสดีอีพวก ลูกทาสลูกไพร่ลูกกำพร้าพ่อทั้งหลาย
Mit dem Bild. Ja, du bist ja mit drauf. Ne?
ตอน นี
Achso, hat er nicht mir auf Facebook
้ เจ้าคุณ พระก็จะมาบอกเจ้าให้รู้ว่า
Super.
Einmal um die Welt.
พ่อคนใหม่ของมึงคือ
Hast du Telefonnummer von ihr?
สมเด็จ ท่านร.10นะคะอี พวกที่รักเก้าไม่เอา 10ถ้ามึงไม่เอาท่านแปลว่ามึงล้ม
Oder bist du nur mit ihr Dings?
เจ้านะคะ
Deswegen, in so einer Situation muss man sich immer ein
ดังนั้นนะคะ เจ้าคุณพระจะขอทำหน้าที่ที่ดี ที่สุดให้แก่คนไทยโดยการ
Ich bin leider kein guter Fotograf, ne? Deswegen würde das keinen Sinn machen.
อมควยพระองค์ ท่าน ให้ลึกที่สุด
Also bei mir wäre das Foto wahrscheinlich
Bei mir liegt das in der Genetik, ne?
นะคะแล้วก็แตกคาปาก
So.
Ach so, guter Fotograf.
กลืนลงไป เพราะไหนๆ
Ach so.
ก็ใช้ภาษีประชาชนแล้ว ก็ต้องทำงานให้คุ้มก็ต้องอมพระองค์ท่านให้คุ้มหน่อย
Ja, ist aber gut, dass er Foto gezogen. Da passen wir deine Taktik ja total.
So, ne? Muss man gleich mal
ถ้า ประชาชนไม่ชอบใจก็เรื่องของ มึงค่ะ
Ja, deine Technik verständlich.
ดังนั้นถ้ามึงอยากจะกำจัดพวกกู
Nee, aber
Ja, komm, hör auf.
ก็ต้องล้มล้างเปลี่ยนระบอบเท่านั้นนะคะ
Hm.
Versuch die mal anzurufen.
ไม่เช่นนั้นเจ้าคุณพระอย่าง ดิฉัน
Doch, der schmeckt.
ก็จะยังใช้เงินภาษีประชาชนในกา รอมควยจนมิดลำของพระองค์ท่านอยู่ต่อไป
Der ist,
นะคะ
อวยพรหน่อย
Hi, grüß dich,
ขอให้
ค่ะอวยพร
servus.
ปีใหม่นี้นะ คะ
Ich wünsche dir alles, alles Gute zum Geburtstag.
คนไทย จง ร่วมกันหันมามองให้เห็นนะคะว่าการอมควยเนี่ย
Ja? Und das hat der Nils gerade gesagt, weil er schreibt mit dir.
ไม่ใช่ความสุขส่วนตัวแต่มันคือการอมภาษีประชาชนไปด้วยนะคะ
Nee, <laughs> mit Tamanegi.
ถ้า อยากจะไ ม่ต้องมาเป็นทาสเป็นไพร่กันอีกต่อไป
Ah, nein, ja, genau. Ja, er hat mit dem Manegi
ก็ต้องออกมา ต่อสู้กันเพราะการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ได้
geschrieben.
Trotzdem schönen Gruß von mir.
มา ด้วยการรอพระราชทาน
Ganz liebe Grüße, wir sitzen beim Nils zu Hause und
มาจากถุง อะไรแต่มีอะไร นะคะแต่ต้องออกมาสู้กันด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมทุกคน
feiern hier ein bisschen. Gell?
ตอนนี้พวกเราก็อวยพรจากเทศเยอรมนีนะคะ เจ้าคุณพระ
Aber wenn man es genau nimmt,
Ah, ja,
ถ้าคุณพระองค์ใหม่
อมใหม่
ja, geht's dir?
อมมาโลมอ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 ม
อมอมอม
nimmt, ist doch ein Haus hier, ne?
อม
Also ist doch quasi.